กิน
แต่เหมือน
ไม่ได้กิน
เข้าไปเลย
ต้องเป็นเพราะ
วู้ วู้
พี่มาจากไหนอะคะ
ลำไส้ ส่งสารอาหาร
อ๋อ ค่ะ
วิตามิน
ของ
คอลลาเจน เว เดี๋ยวเซ็นรับฮะ
พี่คะ
เลว เวลาลำไส้มันเลว
มันไม่ดูดซึม
ของดีๆเลยส่งมาไม่ถึงไง
กินไปเท่าไหร่
ก็ไม่ได้หรอก
โยเกิร์ตดัชชี่
โยเกิร์ตดัชชี่ เอาจุลินทรีย์ตัวที่ดีและโปรไบโอติกเสริมภูมิคุ้มกัน ใส่ลงไป มีประโยชน์ จะเข้าไปช่วยปรับสภาพลำไส้ให้ ช่วงแรกๆลำไส้จะพยายามปรับตัวให้ดีขึ้น
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ พี่สวัสดีครับ
แต่ถ้ากินทุกวัน
วิตามินครับ
ดูดซึมได้เต็มเต็ม
สวย
แล้วถ้ายิ่งกินทุกวัน
คอลลาเจนครับ
ยิ่งดูดซึม
ผิวขาวขึ้นเลยนะครับออร่าเปล่งแสบตาไปหมดแล้วครับ
ยิ่งกินทุกวัน
เวย์โปรตีนครับ กล้ามมัดไตรเซปเนี่ยขึ้นเยอะกว่าเดิมเลยนะครับ สวยเชียว
แล้วก็กินอีกทุกทุกวัน
เติมนิดหนึ่งครับเพื่อสุขภาพที่ดี ขอบคุณมากครับพี่ เดี๋ยวนี้ผมดีจนชินแล้วครับ ไปก่อนครับ
ถึงเวลา เอาใจไส้ ด้วยโยเกิร์ตดัชชี่
หนังจบแล้ว ลืมพูดไปอันหนึ่งใช่ไหม
ไม่
อยู่บ้านก็ซื้อได้ที่
สาวดัชมิลนะจ๊ะนะจ๊ะ